เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีมาแล้วครับตอนนั้นมีการเปิดสอบข้าราชการภาคกมีศูนย์สอบกระจายกันหลายที่ผมก็เลือกเอาศูนย์สอบที่ใกล้บ้านบ้านผมอยู่จังหวัดเลยครับสถานที่สอบของผมจึงเป็นจังหวัดพิษณุโลกตอนไปสมัครสอบก็ต้องไปค้างที่พิษณุโลกหนึ่งคืนเพื่อทำเรื่องสมัครสอบตอนเช้าซึ่งก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรแล้วผมก็กลับบ้านมาพอถึงวันก่อนสอบผมต้องเดินทางด้วยรถโดยสารเพื่อไปพิษณุโลกก่อนไปแม่ผมนึกยังไงก็ไม่รู้บอกผมให้ไหว้รูปคุณยายกับคุณปู่ที่เสียไปหลายปีแล้วให้บอกท่านว่าจะไปสอบขอให้เดินทางปลอดภัยผมก็ไม่อยากให้แม่คิดมากก็เลยทำตามที่แม่บอกผมไหว้รูปคุณยายกับคุณปู่พร้อมกับบอกว่ายายปู่ผมจะไปสอบที่พิษณุโลกนะดูแลคุ้มครองหน่อยเด้อหลังจากนั้นแม่ก็มาส่งผมขึ้นรถโดยที่รถจะออกประมาณหนึ่งทุ่มพอผมไปถึงพิษณุโลกก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มเข้าไปแล้วและด้วยความประมาทของผมคิดว่าคนไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ทำให้ผมไม่ได้จองที่พักที่พักที่เคยมาพักตอนสมัครสอบก็เต็มหมดไม่รู้จะทำไงเลยเดินไปที่วินมอเตอร์ไซค์แถวท่ารถโดยสารเจอพี่ผู้หญิงขับวินเลยถามว่าพี่ครับพรุ่งนี้เช้าผมจะไปสอบแถวนี้พี่พอจะรู้จักที่พักใกล้ๆไหมครับพาผมไปหน่อยแกตอบกลับมา มีมีเป็นโรงแรมแต่เก่าหน่อยนะแถวสถานีรถไฟเดี๋ยวพี่พาไปผมก็โอเคขึ้นรถซ้อนท้ายไปเลยพี่เขาใจดีมากพาไปดูสถานที่สอบและบอกเส้นทางว่าจะต้องมายังไงขึ้นรถยังไงแล้วค่อยพามาส่งโรงแรมเมื่อถึงโรงแรมสิ่งแรกที่ผมเห็นคือมันเก่ามากแบบว่าเก่าจริงๆครับผมก็ประมาณเอาก็เอาว่าทำยังไงได้พลาดเองที่ไม่จองมาก่อนคงต้องยอมนอนเพราะพรุ่งนี้จะสอบแต่เช้าเลยไปติดต่อขอห้องพักปรากฏว่าว่างอยู่หนึ่งห้องแต่เขาบอกว่าไม่มีทีวีนะผมก็โอเคไม่เป็นไรห้าทุ่มแล้วจะดูอะไรพอจ่ายค่าห้องเสร็จทางโรงแรมก็พาเราเดินไปที่ห้องขึ้นบันไดไปชั้นสองพอสุดบันไดขั้นสุดท้ายประตูห้องเราตรงกับบันไดพอดีเขาก็ไขกุญแจให้พร้อมกับเปิดไฟเมื่อเปิดไฟเห็นสภาพห้องคือเก่ามากๆฝ้าเป็นคราบเหลืองๆสีห้องทึมๆและที่สำคัญหน้าต่างตรงกับประตูอีกต่างหากดีหน่อยที่มีผ้าม่านปิดไว้ตอนนั้นในใจผมก็เริ่มหวั่นๆแอบคิดในใจอะไรจะขนาดนี้พนักงานโรงแรมก็เดินกลับไปแล้วผมก็เข้าห้องปิดประตูอยู่ห้องคนเดียวดูนาฬิกาห้าทุ่มกว่าๆความรู้สึกคือไม่อยากอยู่ในห้องเลยรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวเลยเดินออกไปแถวตลาดรถไฟไปหาอะไรกินและโทรบอกแม่กับแฟนว่าถึงที่พักแล้วจนกินอะไรเสร็จประมาณเที่ยงคืนได้ก็เลยสินใจกลับห้องพอถึงห้องมีความรู้สึกว่าต้องเจอดีแน่ๆคืนนี้ด้วยความกลัวเลยทำทุกอย่างที่คนบอกว่ากันผีได้สวดมนต์ก่อนนอนเอากระเป๋ามาวางบนเตียงส่วนที่ว่างคืนนั้นผมไม่ปิดไฟนอนนะครับนอนเล่นไปมาบนเตียงแล้วไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนจู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆมากระซิบที่ข้างหูว่าตื่นระวังตัวด้วยลูกเดี๋ยวจะมีผู้หญิงเดินทะลุประตูเข้ามา สิ้นเสียงพูดไม่นานผมก็ได้ยินเสียงประตูดังกึกกึกผมนอนตะแคงหันหน้าไปทางประตูพอดีผมเห็นผู้หญิงใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าซิ่นผมยาวถึงสะโพกลอยทะลุประตูเข้ามาผ่านหน้าผมไปที่ปลายเตียงก่อนจะหันมาหาผมหลังจากนั้นเธอก็คลานขึ้นมาบนเตียงมานอนข้างๆผมตอนนั้นผมหันตะแคงอยู่เธอค่อยๆเอื้อมมือมาพลิกผมจนเป็นท่านอนหงายตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้เลยได้แต่พยายามสวดมนต์ในใจแต่ก็สวดไม่ได้หน้าของผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเข้ามาแนบอยู่กับหน้าผมเธอสวยมากแต่ไม่มีดวงตาดวงตาของเธอมันดำไปหมดผมไม่รู้จะทำยังไงพยายามที่จะสวดมนต์แต่พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผมกัดปากตัวเองจนเลือดออกเพื่อที่พยายามจะสวดมนต์แต่ไม่เป็นผลสวดยังไงก็สวดไม่ได้แล้วผมก็ได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดว่า อย่าพยายามเลยมาอยู่ด้วยกันที่นี่เสียงนั้นเย็นเยือกชวนขนลุกมากๆจนไม่สามารถอธิบายได้หลังจากนั้นเธอก็ใส่แยะยิ้มและหัวเราะออกมาเสียงดังน่ากลัวมากๆตอนนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วสวดมนต์ก็ไม่ได้พยายามดิ้นก็ไม่เป็นผลยิ่งดิ้นยิ่งหายใจไม่ออกจนผมเริ่มหมดแรงผมเลยปล่อยละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดตอนนั้นในสมองคิดว่าผมจะต้องตายเหรอไม่นะยังตายไม่ได้ผมเลยนึกถึงพ่อแม่ระลึกถึงพระคุณของท่านทั้งสองขณะที่กำลังนึกถึงพ่อแม่อยู่ดีๆก็มีแสงสว่างจ้าส่องมาจากทางหน้าต่างที่มีผ้าม่านปิดอยู่ และดึงผู้หญิงคนนั้นออกไปจากผมทีนี้ผมเริ่มขยับตัวได้แล้วเลยรีบลุกขึ้นนั่งตั้งสติว่าผมฝันไปเหรอแต่ไม่ใช่ผมรู้สึกตัวตลอดนะผมรีบลุกไปดูกระจกผมกัดปากตัวเองจนเลือดออกผมหยิบนาฬิกามาดูตอนนั้นหกโมงเช้าพอดีผมเลยโทรหาแม่บอกแม่ว่าโดนผีอำแม่บอกให้รีบแต่งตัวออกมาเลยพอวางสายจากแม่ผมก็โทรหาแฟนบอกห้ามวางสายให้คุยเป็นเพื่อนจนกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จพอผมแต่งตัวเสร็จนึกยังไงก็ไม่รู้ผมเดินไปเปิดผ้าม่านหน้าต่างดูพอมองลงไปข้างล่างเท่านั้นล่ะสิ่งที่เห็นคือเป็นเหมือนศาลตายายเก่าๆอยู่ตรงกับหน้าต่างผมพอดีเลยผมรีบเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมทันทีแล้วไปนั่งเล่นตรงสถานที่สอบยังดีกว่าพอกลับมาถึงบ้านผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังแม่บอกว่าผม อาจเพราะไปนอนตรงทางผีผ่านพอดีแล้วเสียงคนแก่ที่มาช่วยมาเตือนอาจจะเป็นเสียงคุณยายของผมนั่นเองหลังจากนั้นผมก็ไปทำบุญให้กับยายปู่และผู้หญิงคนนั้นเรื่อยๆครับ